สุขสันต์วันเกิด
เริ่มสู่ Happy Birthday พี่เกตแล้วนะครับ วันนี้ท่านอบตโก้แอบเซอร์ไพรส์หลานสาว สุดที่รัก เจ๊ไฝ่และคุณยายกำลังทำอะไรกันนะครับ
วันนี้เหมือนเดิมนะครับ
เดี๋ยวไปดูกัน
เจ๊ไฝ่อีกแล้ว
สิ่ง
ทำให้แต่คนอื่นนะ
ใดๆที่หวัง
มีใครทำให้มั้งไหม
เป็นดุจดัง หวังที่ตั้งใจ
น้องมาเฟียรอเป่าเค้กให้พี่เกตครับ
บานในหัวใจ ให้เธอได
พี่ป้าน้าอาพร้อมมาร่วมอวยพร
้ความสุขสดใส สิ่งร้ายๆหมดสิ้นไป
สุขสันต์วันเกิด กับพี่เกต ครับผม
อันนี้ป้าคอนของเรานะครับ ให้น้องเกตพี่เกตนะครับ พี่เกตปันปัน ดีนะครับ มีใคร
มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมครับ พ่อน้องมิ้นกำลังพิจารณาครับ
ครับเดี๋ยว
ยิ้มหน่อยถ้าไม่ยิ้ม
ต้องซูมหน่อยนะครับ
ถ้าไม่ยิ้มเอง
ลุงดำนะครับ โอเคครับ
กลมคืนพร้อมกันเลยอ่ะ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับนี่นะครับกำลังล้วงนะครับ ว่าเกตจะได้อะไร ไอ้ยะ เท่าไหร่ไหนโชว์โชว์โชว์แบงค์ใหญ่ๆดูดิ โอ้ หนึ่งร้อยบาทนะครับอ๋อ หนึ่งร้อยบาทอ๋อไม่ใช่นะครับหนึ่งพันหนึ่งพันนะครับ หนึ่งพันใครมีใครจะให้มากกว่านี้ไหมครับมีใครจะให้มากกว่า
และตอนนี้ก็ได้เวลาเป่าเค้กกันแล้วครับผม
อ่าโอเคนะครับพ่อเป็นคนปิดไฟให้นะครับ
ไปเป่าร้องเพลงกับเขาเร็ว
นี่ก็กำลัง
ไปเป่าไปร้องเพลงกับเขาเร็ว
ปิด น้องปันปันนะครับกำลัง
จะถ่ายรูปส่งให้กูด้วยนะ
เออ
ไอ้จ้าลูกชายมึงมา
อันนี้เอ่อพี่สาวนะครับพี่สาวของ เอ่อพี่เกต <laughs> อันนี้น้องสาว <laughs> เออ ตูยูโอ้ไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่เค้กวันเกิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่น้องสาวนะครับน้องสาวพี่เกต น้องข้าวหอมนะครับน้องข้าวหอมไม่มีส่วนร่วมเลยอ่ะ เออ เอตูอยู่อ่ะมาร่วมร้องครับมาร่วมร้องด้วย Birthday Happy Birthday
Happy birthday
เอา เอาเอาเอาน้องไปเอาน้องไปด้วย ไปไปไปเออไปร้องหน่อย เออไปอยู่กับลุงโก้ Happy Birthday ดูดูนี่ดูเค้กดูเค้ก เออ
Happy birthday to you Happy birthday Happy
Birthday อธิษฐาน
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
โอ้ย พี่เกดได้อธิษฐานตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็เลย
Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ready? Let's go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
เคเบสเขาไม่สนใจแล้วเขาน้ำแดงบิ๊กด้วย โอ้โห
เนี่ยไม่กินได้ไงล่ะไข่นะ
ดูมาเฟียนะครับ มาเฟีย
ถ่ายรูปไม่ใช่เล่นเกมให้ถ่ายรูปไว้
มาเฟียเคยได้เค้กอะไร ยังไม่เคยเห็นเค้กมาเฟียเลย เออ
เราไม่รู้ทำไงดีเรากินกัน
งามเปียกขนาดนั้นงามขา
อันนี้เขาเรียกเค้กอะไรอ่ะ
เค้กแซลมอนเค้กปลาแซลมอน
อ่าโอเคนะครับ อันนี้ของโปรดปันปันเขา
เอาจะเป่าหรือยัง
เอายัง นี่ครับลูกของดำสองแถวนะครับ ถามว่าชอบเซลมอนไหมชอบค่ะ นี่นะครับ เออใครว่าไม่ชอบอ่ะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.